สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแยกแบล็คเมจิก กับบอนนาก้านดำ ให้เพื่อนๆสมาชิก ได้ ลองเปรียบเทียบดูกันนะคะ บังเอิญว่าเรามีแบล็คเมจิกกับบอนนาก้านดำ ที่ไซส์เท่าๆกัน แล้วก็ออกยอดมาเหมือนกันด้วย ก็เลยมีข้อเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดเนาะ ลองมาดู อันนี้เป็นแบล็คเมจิก ดูใบแบล็คเมจิก บางทีมันก็อาจจะไม่เขียวไม่ดำสนิท อย่างต้นนี้ค่ะมี2ใบกับ1หลอด ดูใบแบล็คเมจิกนะคะ ดูด้านหน้าของใบ นี่กระดูกเขาจะค่อนข้างแบบจริงๆกระดูกคือกระดูกดำนั่นแหละ แต่ก็จะออกเงาๆขาวๆนวลๆนิดนึง ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังแบล็คเมจิก ก้านดำก้านม่วงก็แล้วแต่เนาะ ดำไปยันกระดูกเลยกระดูกด้านหลังนะสันหลัง ด้านหน้า แบล็คเมจิก ถ้าใบไม่ดำ ยังไงกระดูกก็ยังต้องดำอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นกระดูก ดำกระดูก ม่วงเข้มๆแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูบอนนาก้านดำกัน ดูหน้าใบบอนนาก้านดำกระดูกเขาจะเป็นกระดูกเขียวนะคะ ออกเงาเงาขาวๆจะเป็นเขียวนั่นแหละ ดูด้านหลัง นี่ กระดูกจะเป็นเขียวอ่อนหรือว่าออกจะเงาเงาขาวๆนิดนึง ก้านไม่รู้แหละจะดำมาแต่ข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่สิไม่แน่ใจ บางทีอาจจะดำมาตั้งแต่ข้างล่างแหละแต่ ถ้ามาถึงคอใบเนี่ย เขาจะต้องติดขาวยังไงก็ติดขาว ติดขาวติดเขียวอ่อน ดูก้านเนี่ย ดำมาตลอดเลย มาดูคอใบไหม ยังไงก็ต้องขาว นี่หน้าใบ เปรียบเทียบใบใหญ่2ใบ นี่ แบล็คเมจิกกับบอนนาก้านดำ ใบอ่อนที่เพิ่งออกมาค่อนข้างเห็นได้ชัดค่ะ อันนี้เป็นแบล็คเมจิกนะคะ ดูคอใบ คอใบจะต้องติดดำมาแล้ว ติดม่วงมาแล้ว กระดูกด้านหลังจะเป็นขาวจะเป็นเขียวไม่เป็นไร แต่คอใบเนี่ย ดูคอใบนะคะ จะต้องติดดำหรือติดม่วงมาแล้ว แบล็คเมจิก มาดูบอนนาก้านดำ ใบอ่อนเหมือนกันเลย เท่ากัน เป็นใบอ่อนที่เท่ากัน ถ้าเป็นบอนนาก้านดำอะค่ะ ก้านจะให้ดำมายังไงก็แล้วแต่นะ คอใบอะ จะขาว จะเขียว จะไม่มีติดดำนะ ไม่มีติดดำแน่นอน นี่ ถ้าเราซื้อมาแล้ว เราติดมาแบบนี้นะ เห็นไหม
เย้
บอนนาก้านดำนะ
อยากกินขนม
แบล็คเมจิก ทีนี้เรามาดูหน้าใบบ้าง หน้าใบของยอดอ่อนนะ เห็นได้ชัดเลยแหละ ดูสะดือ นี่ กระดูกจะไม่ดำไม่เป็นไร สะดือนี่ติดดำมาละ หรืออาจจะติดม่วง อันนี้คือแบล็คเมจิก มาดูบอนนาก้านดำ ตัวนี้ชัดเจน ดูสะดือ สะดือจะเป็นสะดือขาว สะดือขาว สะดือเขียวอ่อน แล้วแต่ ยังไงก็ไม่ติดดำ อันนี้ค่ะ ค่อนข้างเห็นได้ชัด ค่อนข้างแยกแยะแบบ ได้ชัดเลยแหละ เนาะ อันนี้ในส่วนของใบอ่อน อันนี้ใบใหญ่ เห็นไหม ชัดไหม นี่ แต่ถ้าซื้อแบบตัดใบมา ค่อนข้างแยกแยะไม่ออก <laughs> เพราะเนี้ย ถ้าตัดใบมาทั้งหมด มาแต่ต้นอย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยว่าเป็นบอนนาก้านดำหรือว่าเป็นแบล็คเมจิก มาเหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันเลยล่ะค่ะ จริงๆก็คือว่า จะมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่มันออกใบอ่อนเนี่ยค่ะ อันนี้รู้ แต่ถ้ามาแบบตัดใบมาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะไม่รู้เลย นี่นะ อย่างถ้าเป็นตัวอื่นๆก็ คืออย่างบอนนาก้านดำเนี่ยค่ะ เขาไม่เหมือนจริงๆอะเขาไม่เหมือนตัวอื่นเนาะ หนึ่งแหละสะดือ กระดูกหน้าใบกับกระดูกหลังใบเขาไม่เหมือนเพื่อน นะ ทุกใบเลย อย่างอันนี้ เมจิกกาย สะดือก็จะม่วง ยิ่งถ้าเป็นเลมอนเลยก็คือจะแตกต่างไปเลย เพราะยังไงเลมอนนี่ต้นเขาลายอยู่แล้ว จะมีอะไรอีกนะ จระเข้ล่ะ ถ้าเป็นจระเข้ จระเข้ลำต้น จระเข้ลำต้นเขาก็เหมือนกันจริงๆแล้วอะ ต่างกันก็คือที่ใบ ต่างกันที่ใบเหมือนกัน นี่คอโคไดนะ เหมือนกัน แต่คอโคไดเขาค่อนข้าง ถ้าก้านเนาะ ก้านเขาดำมาตั้งแต่เล็กแหละ แต่คอโคไดนี่ใบเขาจะยับตั้งแต่เล็กเลย อันนี้หลังใบ แต่หลังใบอะลายเขาจะจัดกว่าแบล็คเมจิก ลายของเขาอะนะ ลายของเขาแบบตรงนี้ ลายในใบอะค่ะ อันนี้แบล็คเมจิกลายเขาจะไม่ชัด ถ้าความแตกต่างระหว่างคอโคไดกับแบล็คเมจิก เรื่องลายเส้นของใบอะชัดเจน ส่วนความแตกต่างของ คอคอไดกับบอนนาก้านดำก็ ชัดเจนเหมือนกันอยู่ตรงสะดือ สะดือของใบ สะดือของใบ นี่เนาะ กันนี้เนาะ ความยับของหน้าใบ ลำต้น ถ้าจะเป็นคอคอไดเนี่ย คือลำต้นจะดำตั้งแต่เล็กเลย อันนี้บอนนา จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้มีเปรียบเทียบแบบเนี้ย ค่อนข้างไม่รู้หรอก แต่ก็สวยดีบอนนาก้านดำ ก็คือว่าจะรู้อีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าท่านสมาชิกในกลุ่ม ซื้อแบบที่ ตัดใบเนี่ย ถ้าร้านไม่ชัวร์จริงๆค่อนข้าง เสี่ยง เสี่ยงเลยแหละ รู้ตัวอีกทีก็ แตกใบอ่อน อันนี้เนาะ